เชือกฝั่งขวามาทาบด้ามมีดไว้ แล้วเชือกฝั่งซ้ายมาสอดถัก ลายจะออกมาเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการถักด้ามมีดด้วยเชือกพาราคอร์ด สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักด้ามมีดมาให้เพื่อนๆและคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีเชือกพาราคอร์ดไฟแช็กแล้วก็มีดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมวิธีการถักเลยครับ สำหรับมีดถ้ามีปลอกก็มาสวม การคมมีดมาบาดมือ ถ้าไม่มีก็หาผ้าหากาวเทปมาพันไว้นะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มถักกันเลยนะครับ วิธีถัก นี่นะครับขั้นตอนแรกเอา ด้านล่างของมีดหงายขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาเชือกมาผูกถัก วิธีผูกถักก็สอดเชือก ใต้ด้านล่างแบบนี้เสร็จแล้วเอาเชือกฝั่งซ้ายมาทาบบนด้ามมีด แล้วก็เอาเชือกฝั่งขวา มาสอดเข้าเชือกฝั่งซ้าย แบบนี้ แล้วก็ดึงผูกถักหนึ่งรอบนะครับ ครับก็จะออกมาได้ลักษณะแบบนี้ก่อนในครั้งแรก ต่อไปก็ผูกถักในครั้งที่สอง เอาเชือกฝั่งขวาทาบด้ามมีดไว้ แล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย มาสอดถัก นี่นะครับ แบบนี้อีก หนึ่งครั้ง ทุกครั้งที่ถักก็ขอให้ดึงตึงๆ เพื่อที่ลายเชือกจะได้สวยงามแล้วก็ตึงนะครับ นี่นะครับ ครั้งแรกก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็พลิกฝั่ง มาอีกฝั่งหนึ่ง เป็น ด้ามมีดด้านบนแบบนี้ แล้วก็ถัก วิธีถักก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมาทาบ บนด้ามมีด แล้วก็เอาเชือกฝั่งขวาสอดถัก หนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงเชือกเข้าหากันนะครับ ครับก็ดึงเชือกตึงๆทุกรอบที่ถักเพื่อที่ ลายเชือกจะสวยงามแล้วก็ตึงไม่หลวมนะครับ ลายเชือกก็จะออกมาแบบนี้ใน รอบที่สองฝั่งนี้ ต่อไปเราก็ถักต่อครับ วิธีถักก็เอาเชือกฝั่งขวาทาบด้ามมีดไว้ แล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย สอดถัก หนึ่งครั้ง เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะได้ลายออกมาเหมือนฝั่งเมื่อกี้ ถ้าเพื่อนๆถักถูกต้องลายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปก็พลิกกลับมา อีกฝั่งของด้ามมีดแล้วก็ถักต่อเลยครับ วิธีถักก็เหมือนเดิม เอาเชือกฝั่งซ้ายมาทาบด้ามมีด แล้วก็เอาเชือกฝั่งขวาสอดถัก แล้วก็ผูกถักหนึ่งครั้งก่อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งขวามือมาทาบด้ามมีดไว้ แล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมือมาสอดถักอีกหนึ่งครั้ง นี่นะครับแบบนี้ ทุกครั้งที่ดึงถักแต่ละรอบแต่ละครั้งก็ขอให้ดึงตึงๆ แล้วก็ปรับแต่งให้เนียนๆเพื่อที่ลายเชือกจะได้สวยงามและไม่หลวมนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆถักถูกต้องลายก็จะออกมาเหมือนกันเป๊ะแบบนี้นะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมา อีกฝั่งหนึ่งของด้ามมีดก็ถักเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเชือก ฝั่งซ้ายมาทาบด้ามมีดไว้ แล้วก็เอาเชือก ฝั่งขวามาสอดถักผูกอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ นะครับ เมื่อดึงถักในรอบแรกเสร็จแล้วต่อไปก็เอาเชือกฝั่งขวามาทาบด้ามมีด เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมาดึงสอดถัก อีกหนึ่งครั้ง ในรอบที่สองนี้เราก็จะได้เห็นออกมาเป็นลายเชือกแล้ว ก็จะเหมือนกับการถักในรอบแรกรอบก่อนนู้นนะครับ นี่นะครับ ทุกครั้งก็ต้องดึงเชือกให้ตึงๆ เพื่อที่ลายเชือกจะได้สวยงามไม่หลวมนะครับ นี่นะครับ ลายเชือกออกมาเป๊ะแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถักถูกต้อง เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆรู้จักลายมีดแล้ว เพื่อนๆก็ถักจนสุดด้ามมีด ถักสลับกันไปมาเรื่อยๆ เหมือนที่ผมถักให้ดูนี่นะครับ ลายก็จะออกมาชัดเจนสวยงามแบบนี้นะครับ เมื่อถักมาจนสุดด้ามมีด นี่นะครับ ครับในรอบสุดท้าย เราก็ ถักเก็บปลายเชือก ก็ถักเหมือนเดิม ถักให้ได้ลายออกมาในรอบสุดท้ายเสร็จแล้วก็ ดึงเชือกให้ตึงๆ เพื่อที่เชือกจะได้แน่นๆ ตอนเราเก็บปลายเชือก เชือกจะได้ไม่หลุดง่ายๆนะครับ นี่นะครับเมื่อเห็นลายแบบนี้ก็เป็นรอบสุดท้าย ก็ดึงตึงๆแน่นๆ เมื่อดึงจนแน่นแล้วต่อไปก็เอากรรไกร มาตัดปลายเชือกทั้งสองฝั่งทิ้งนะครับ เมื่อตัดปลายเชือกทิ้งแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไฟแช็กมาลนเก็บปลายเชือกอีกทีหนึ่ง ก็ค่อยๆลนนะครับลนให้ยางเชือกออกมา เสร็จแล้ว ก็เอาด้ามไฟแช็ก ค่อยๆลีดไปกับ ตัวเชือก ให้ยางเชือก มีความเนียนไปกับตัวเชือกนะครับ ก็ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่ง เอาไฟแช็กมาลนปลายเชือกให้ยางเชือกออกมา เสร็จแล้วก็ใช้ด้ามไฟแช็ก ค่อยๆลีด ยางเชือกให้ติดไปกับ ตัวเชือกให้เนียนๆแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จแล้วละครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการถักด้ามมีดด้วยเชือกพาราคอร์ด ก็จะเห็นลายออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ ก็เป็นการถักประดับด้ามมีดให้สวยงามแล้วก็เวลา จับด้ามมีดก็จะจับกระชับขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วละครับ ครับก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับ การถักด้ามมีดด้วยลายเชือกแบบนี้ด้วยเชือกพาราคอร์ดเพื่อนๆก็ลองหาเชือกมาถักกันดูถักไม่ทันยังไงก็ลองย้อนดูกันหลายๆรอบนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ